ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็ กลับมาเล่น PES Mobile อีกครั้งนะเพื่อนนะก็รอภาค สองพันยี่สิบสอง อยู่นะอืมก็วันนี้จะมาเปิดกล่องกัน วันนี้ก็จะลงทุนทองนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ทองนะแล้วก็เงินอีกแสนหนึ่งอืมว่าจะได้เกลือหรือเปล่านะ ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับแต่ก่อนเล่นอยู่ใน พี เอส โฟร์ นะครับ อ่ามาดูนักเตะกันนะครับก็จะเป็นแบบโนเนมากๆเดี๋ยวเราจะมาสร้างทีมนี้ขึ้นมานะครับ ด้วยงบที่ไม่แพงมากนะก็ ทำ quest นะครับ ตอนเข้าเกมเนาะก็จะมี quest ต่างๆนะให้เราทำนะก็จะได้ทองมานะครับ แล้วช่วงปีใหม่ก็จะมีอ่าโปรนะผมก็เติมมานิดหน่อยนะประมาณร้อยหนึ่งนะ ก็ได้มาสะสมมา หนึ่งพันแปดร้อย ทองเดี๋ยวไปดูว่าจะได้เกลือหรือเปล่านะอ่า นี่ ก็เดี๋ยวมาดูครับ กล่องพิเศษสุดก่อนเลยแต่มันจะแพงหน่อยนะเนี่ย สองร้อยห้าสิบทองเนี่ยอืม แต่ว่านักเตะเขาก็ดีอยู่ เป็นนักเตะบอลดำซะเยอะเลยสามสิบคนนะนี่ ซิโก้นะอ่า ของบราซิลนะครับโอลิเวอร์โอลิเวอร์คาร์นะเพลิเคนนะครับ อ่า อันนี้ควานได เนี่ยนักเตะดีๆเยอะเลย โซแคมเบลอ่า เด เค อาร์ แล้วก็เป็นนักเตะบอลทองนะครับก็ หลายตัวเลยขึ้นชื่อมากมายนะอืมแต่ว่ากล่องนี้ก็จะแพงไปหน่อย ก็รวมๆก็โอเคครับนี่ซาร่าก็มานะแล้วเดี๋ยวดูพลังหน่อยเป็นไงบ้าง โอ้โห สุดยอดอะ ไป control บอลได้เก้าสิบสองนะดู speed ที่เท่าไหร่ speed เก้าสิบห้าครับเพื่อนๆโอ้โห ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูสักกล่องสองกล่องงานนี้นะเดี๋ยวขอไปเปิดอันที่อ่าได้มาฟรีก่อนแล้วกันอืม
Okay.
คือนักเตะพิเศษนะครับอันนี้ ก็ อันนี้ กล่องนี้ผมจะไม่เปิดเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นนักนักเตะบอลทองเยอะเนาะอืม ได้ลุ้นอยากจะได้แบบ อ่าบอลดำนะครับก็ เป็นบอลที่อ่า stat สูงสุดแล้วนะอืม ตั้งแต่แปดสิบห้าขึ้นไปนะครับอืม ก็อยากจะได้อ่าบอลดำมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลีกของบราซิลนะครับนักเตะก็นักเตะบอลดำก็เยอะอยู่อ่า มีอยู่สองสี่หกแปดเก้าคนเนาะอืมนี่ครับ stat เก้าสิบเอ็ดครับหักนะอ่ากลับมาเล่น ในบราซิลอีกครั้งนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราเราจะไปเปิดที่อ่าได้ฟรีก่อนละกันนี่ผมทำ quest มานะครับนี่ได้ฟรี นักเตะ บาเยิร์นมานะเป็นตำนานนะ ห้าคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ใครนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น silver ball นะครับก็เป็นอ่าบอลทองนะเพื่อนนะเฮ้ยบอลเงินอืม โอเคลองเปิดอ่า ตำนานบาเยิร์นกันดีกว่าได้ใคร ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะ อ่า มาแบบนี้ โอ้โหได้ตัวต่ำสุดเลย อือหือ ก็ถือว่าโอเคเพื่อนได้มาฟรีเนาะอืมได้เป็นบอลทองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะเพื่อนอืม ก็โอเคถือว่าได้ฟรีมาก็แจ๋วเลย อ่ะเปิดตัวฟรีสองตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดอ่า หนึ่งพันแปดร้อยทองกันนะ ที่สะสมมาครับได้นักเตะสเปนนะเพื่อนๆ โอ้โห เบนเซม่า อ่า น่าจะใช่ นี่คือของฟรีครับที่ผมมา ทำ quest ได้มานะอืม ต้องมาเปิดรุ่นอีกทีครับ ได้นักเตะบอลทองครับเบนเซม่านะ stat แปดสิบเก้าโอ้ฟุกสุดๆอ่าเปิดของฟรีอีกหนึ่งรอบ เออ ได้ใครเอ่ย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าใครนะครับ อืมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆได้ stat เจ็ดสิบหกนะผมก็จะไม่รู้ทุกตัวอืม ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ เป็นบอลกลางๆนะบอลเงินนะครับก็ stat ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้านะประมาณนี้อืมก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาลองเปิดนะครับ ร้อยทองแรกเลยดีกว่าเอาเป็นนักเตะลีกบราซิลนะเผื่อจะได้อ่าพวกฮักเนาะอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นนักเตะขึ้นชื่อหมดแหละแต่ว่าผมรู้รู้จักไม่ทุกตัวนะนี่อ่า ก็นี่ฮักนี่เก้าสิบเอ็ดแล้ว stat สูงสุด ถือว่าแก่แล้วยังแบบ แจ๋วอยู่นะอืม สามสิบสามสิบฝ่าแล้วอ่าลองเปิดสักหนึ่งนะครับ หนึ่งกล่อง ลุ้นลุ้นลุ้น อันนี้ก็จะเป็นอ่านักบอลลีกบราซิลหมดเลย อ่าได้บอลดำเพื่อนๆ ใครเอ่ย อันนี้ผมก็จะรู้จักไม่ทุกตัวนะอืม เออ อารีนาอะไรเนี่ยแหละอืม ก็ ส่วนตัวแล้วไม่รู้จักนะไม่ไม่ค่อยเคยดูอ่าลีกบราซิลเท่าไหร่นะครับ โอเคเปิดกล่องแล้วกัน ลุ้นๆอันนี้เป็น กล่องที่สองนะที่ผมเปิดนะที่เสียเงินนะครับ อ่าได้ประตูครับ บอลดำอีกแล้ว
Okay.
โอเคเลยคุ้มแล้วอย่างนี้ stat มันก็จะเริ่มแบบ สูงหน่อยเนาะบอลดำก็จะเริ่มที่แปดสิบห้าขึ้นไปนะเพื่อนนะนี่ โอเคเลย แจ๋วแจ๋ว อ่าอีกสักตัว รอฮักออกนะเพื่อนนะอืม อ่าแจกบอลดำอีกแล้วโอ้โห เหมือนนี่เหมือนรู้เลยอ่ะ อ่าได้ฮักจริงๆ เออ คุ้มแล้ว ได้กองหน้าไปได้อ่ากองหลังไปได้ประตูไปนะเป็นบอลดำหมดเลยนี่ สุดจัดครับประหลัดบอก อ๋อก็จำกัดนะให้เปิดแค่สามตัวนะเพื่อนนะ ก็เปิดไม่ได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวไปเปิดอันอื่นกันต่อ ก็เหลือแต่อย่างเงี้ยไอ้กล่องอันนี้ผมไม่ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่นะเนี่ยมัน มันมีบอลดำอยู่ตัวเดียวนะครับก็คืออาราบานะครับนอกจากนั้นเป็นบอลทองหมดเลยแต่บอลทองมันก็เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะแต่ว่า stat มันจะน้อยไปหน่อยนึง อืม ก็ถือว่าเอาได้อ่ะ นี่ฟันเกาก็มีฟันเกา stat แปดสิบแปดสิบนะอืมกองหน้า โอเคก็เดี๋ยวไป ลองเปิดอันอื่นดูมั่งนะ นี่เลยผมลงทุนเปิดกล่องที่ดีที่สุดในเกมนะก็ อ่ามีบอลดำนะครับ สามสิบตัวนะแล้วก็บอลทองเก้าสิบนะ อืม แล้วเดี๋ยวมาวัดกันนะครับ นอกนั้นจะเป็นบอลเงินแบบเกลือๆหมดแล้ว โอเคเผื่อจะได้แบบตำนานกับเขาบ้างนะ จัดไป อ๋อผมสมัคร ไอ ดี ใหม่ต้องแจกผมบ้างแหละอ่า อ่าได้นักเตะอังกฤษครับว้าบอลทองมาแล้วหนึ่งตัว เอื้อ เอื้อแต่ก็เอาไปทำทีมก่อนเนาะแรกๆใช้ได้เหมือนกันไม่เป็นไร อืม ได้บอลทองหนึ่งตัวแล้วก็เป็นบอลเงินสองตัวนะ ก็โอเคอยู่ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องออกบ้างแหละบอลดำอ่ะ เหลืออีกหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบนะ ทองโอเคเปิดให้หมดเลยแล้วกัน ลุ้น จะเกลือไม่เกลือ โอ้โห บอลทองอีกแล้วเพื่อน ๆ อืม ได้เตะลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็กองหน้านะ แล้วก็กองหลังมาลาก้านะ โอเค ลองอีกสักกล่องนึง เหลือหนึ่งพันทองละ ลุ้นนะครับ ลุ้นเอาตำนานนะ บอลทอง สเปน โอ้โห ได้โกนะ เป็นบอลทองอยู่แล้ว เอื้อ มันออกยากขนาดนั้นเลยเพื่อน อืม โคตรเกลือเลย อืม อ้าว ลองอีกสักหนึ่งกล่อง ต้องออกบ้างแหละ แล้วแต่อังกฤษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันโหย โหเดี๋ยวผมจะลองสูตรหน่อยเนาะแม่ง ได้แต่ตัวอะไรไม่รู้นะเพื่อน อืม ได้ มูตินโญ่นะกองกลางนะครับ playmaker นะของบูแฮมตันนะอืม
Okay.
โอ้โห เซ็งเลยจ้ะ โอเค เปิดได้อีกสองกล่องนะเพื่อนนะ ต้องลองลองกดค้างนี่มันเป็นยังไงกดค้างไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่านโมโอละลานโมโอละลาเพียง มาดิเนี่ยลงคาถาไป สเปน โอ้โห ไม่ออกจริงๆเพื่อนๆดูดิ มันออกยากขนาดนั้นเลยวะ ขนาด บอลดำมีสามสิบตัวยังไม่ออกให้ผมเลย นี่ไอ เลม่านะ ปีกปีกซ้ายเมื่อก่อนนี้ เร็วมากเมื่อก่อนเล่นอยู่ในอ่า แอตเลติโกมาดริดหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละน่าจะใช่ เมื่อก่อนดังมาก อ่ะอีกรอบ เปิดกล่องท้าย ออกบ้างเหอะ อ้าวเอาหน่อยเพื่อนๆลุ้นไปด้วยกันนะเออมันออกยากมากเลย อิตาลี โอ้ ได้ตัวอะไรเนี่ย
Oh no!
อืม อย่างนี้ผมหมดตัวแน่ อันนี้เกลือสุดเลยได้บอลเงิน ตายตาย หมดแล้วเพื่อนเอ้ยทองหมดแล้วหนึ่งพันแปดร้อยทองนะก็เหลือเงินนะครับอีก แสนสามนะเปิดเลยแล้วกัน โอ้โหแต่ว่ากล่องนี้มันจะอ่าเป็นนี่ละสองสองหมื่นห้านะ เปิดไปสัก เปิดไปสักสามกล่องแล้วกันจะเก็บไว้อ่าต่อสัญญานักเตะนะ กับพวกสัญญาอ่าโค้ช โห เจออย่างนี้เซ็งดิ อืม โกมิดนะครับ เฟส อืม ของแมนยูนะก็เป็น บอลทองอยู่เลย stat ก็อยู่ที่แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสอง ก็เอาไปใช้ก่อนได้นะเดี๋ยว
Okay.
วันไหนดวงเข้าก็เดี๋ยวไปเปิดใหม่ อ่ะเปิดอีกสักกล่องสองกล่อง มันก็ค่อนข้างแพงไปหน่อยนะ กล่องนักเตะตำนานเนี่ย มาล่าตำนานนะโอ้โห ไม่ได้สักตัวเลย โอ้ย ได้แต่นักเตะอะไรไม่รู้นะเพื่อนนะ กล่องนี้ออกยากมากๆเลย ดูดิ ได้นักเตะเซบีย่าปอโต้อืมหรือว่าเพจ stat ก็เอาได้อยู่นะ โอเคเอาอีกสักสองกล่องแล้วกันเพื่อนๆเกลือมากเลยอ่ะ โอลิเวอร์คงโอลิเวอร์ควายไม่ออกเลย อ้าวมาฝรั่งเศส นี่ลียงครับลงเป็นยิง โอ้ยปวดใจเพื่อนเอ้ย ได้นักเตะ บอลเงินอีกแล้วนะ นักเตะกลางๆนะที่เรียกว่าเกลือเลยก็ได้ โธ่ อ่ะเปิดให้หมดไปเลยอีก จะไม่ออกให้ผมจริงเหรอ บอลดำ ล่าบอลดำสามสิบตัวไม่ออกสักตัวเลยอ่ะ โอ้ยปวดใจ ได้บอลทองอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้ย เบียริว วูฟแฮมตัน อืม เปิดได้กล่องเดียวเพื่อน โอ้ยเอาจัดไปกล่องสุดท้าย ขอให้ได้ขอให้โดน โอ้โห ได้แน่อย่างนี้เพื่อนกล่องสุดท้าย มาแววมาแววโอ้โหเงินก้อนสุดท้าย ได้ใครได้ใคร โอ้เวล่า สุดยอดโอ้โห นี่ได้ตัวสุดท้ายเพื่อนเงินก้อนสุดท้ายของผมได้เวล่าครับอ่ากองกลางตัวรับนะของอ่า อาร์เซนอลเนาะตำนานอาร์เซนอลเขานะอืม
Okay.
โอเคเลย คุ้มแล้ว อย่างนี้ถือว่าคุ้มคุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่แต่ผมว่าคุ้มแล้วนะ ดีกว่าไม่ได้เลยอ่ะเออนี่ โอเคตังค์หมดพอดี ได้ตำนานมา หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้บอลดำมาหลายตัวโยเดี๋ยวไปจัดทีมกัน ทีมก็ยังแบบเกลือๆเลย อ่าเบนเซม่ายืนหน้า ใครอีกฮัก ปีกโอ้ แค่นี้ก็ดุแล้วเนี่ยได้อ่า บอลดำของไอ้บราซิลมาด้วย นี่มูตินโญ่ เป็น playmaker ไปนะ นะ แต่โกเมสโกมิสของลิเวอร์พูล เฟร็ด ยืนไปก่อนนะเอออะไรแบบนี้เนาะ เลอมา โอเคได้อยู่เพื่อน เอาเตะบอลดำมาลงให้หมดก่อน อ่ะเวียร่า กองกลางรับ โอเค อ่านี่ก็ได้อ่า บอลดำของบราซิลมาอีกหนึ่งตัว ตอนเปิดของบราซิลนะ ถือว่าไม่ขี้เหร่เพื่อน ใช้ได้อยู่ แต่ว่าตัวกองหลังจะยังไม่ครบนะเนี่ย ก็จะเอานักเตะบอลทองที่เปิดมาได้นะครับใส่ไปก่อนเนาะ ถือว่าแจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ใช้ได้ สแต็กนี่ดีกว่าเฟสอีกนะอ่ะลงไปก่อน อืม แบ็คขวาไม่มีเลยเพื่อน อืมก็เดี๋ยวรอเปิดใหม่นะเออเก็บตังค์ก่อน โอเคประมาณนี้ก็ถือว่า ทีมก็พอไปได้นะสำหรับการเปิดกล่องสร้างทีมใหม่ในงบอ่า หนึ่งพันแปดร้อยทองนะการเงินอีกแสนสามอืมพอไปได้อยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวไปปรับผงปรับแผน หาโค้ชอีกทีเนาะก็ ผมก็ได้นักเตะประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี ใหม่นะ ไอ ดี ปั้นนะปั้นขึ้นมานะก็ย้ายมาจากอ่า พี สี่ นะผมก็มาเล่น mobile นะช่วงนี้เนาะ ก็โอเคครับประมาณนี้นะก็ หนึ่งพันแปดร้อย ทองกับเงินอีกแสนสามนะก็ได้ประมาณนี้นะครับก็มันอยู่ที่ดวงด้วยเนาะอืมการเปิดกล่องสุ่มกล่องเนาะโอเคครับประมาณนี้นะคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะก็ใครชอบเล่นเกมนะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเกมแบบนี้นะตลอดไปเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย